วันนี้มาดูต้นกล้ามะเขือนะครับ ที่เราปลูกเอาไว้เมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ ไป ขุดเอาต้นมะเขือนะครับมะเขือเปราะนะครับ มาปลูกไว้ตอนเย็นนะครับ แล้วทีนี้ ก็เลยตามมาดูว่าเขายังอยู่หรือเปล่านะครับ เขาจะตายไหมนะครับ พอดีปลูกแบบรีบๆนะครับ แล้วก็ได้รดน้ำไว้ก้นหลุม วันนี้ก็ไม่ได้รดน้ำหรอกครับ เพราะว่าต้องไปทำงานนะครับ แต่รดน้ำให้แฉะเอาไว้ ก็ปลูกเสร็จแล้วก็ใช้ ใบไม้ครับ ทำบังแดดเอาไว้นะครับ ก็เลยกลัวว่า เอ๊ะเขาจะบังแดดอยู่ได้ไหมนะครับ ใบไม้ในที่นี้ก็ใช้ใบสักครับ เพราะว่าเราปลูกต้นสักไว้ด้วยนะครับ ก็เลย มาดูครับ ว่าจะตายไหมนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้เขาก็ยังสดชื่นดีอยู่ครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะครับ อีกสักวันสองวันนะครับ เดี๋ยวเราจะจะเอาใบไม้หรือว่าใบสักเนี่ยออกให้เขานะครับ ตอนนี้ต้องบังแดดไว้ให้เขาก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่งปลูกแล้วก็ลงหลุมใหม่นะครับ ตรงนี้เออตรงนี้สวยเลยครับเนี่ย แต่ต้องดูกันยาวๆครับ ตรงนี้ก็ยังอยู่สดชื่นอยู่ครับ ได้ครับ บริเวณนี้เอามาลง ตรงจุดนี้นะครับ มีทั้งหมดหกต้นครับ หกต้นหกต้นกล้านะครับ เพาะไว้ในแปลงเพาะ ตรงนี้ พอได้นะครับ แต่เราจะไม่ปล่อยไว้นานแล้วครับ สักสองสามวันนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาใบไม้ออกนะครับเหลืออีกสองต้นนะครับ อยู่ด้านนี้ครับ ปลูกแซมไว้ระหว่างต้นมะละกอ ต้นมะกอกน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นต้นมะกอกน้ำครับ เป็นพื้นที่ว่างๆนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์มากขึ้นโดยเอา มะเขือเปราะนะครับ มาปลูกนะครับ แล้วก็ จะได้ รับประทานผักไปด้วยนะครับ ระหว่างที่ ผลไม้ให้ผลผลิตครับ ก็เห็นว่าเขาสดชื่นดีอยู่ครับ ใจเราก็ เป็นห่วงนะครับว่าแดดร้อนๆแดดแรงๆนะครับ เขาจะเป็นอะไรไหมนะครับ ก็ตามมาดูครับ พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับ หลังเลิกงานเดี๋ยวก็จะได้มารดน้ำตอนค่ำๆนะครับ ให้เขาคลายความร้อนไปก่อนนะครับ ก็จะได้รดน้ำ เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะปลูกเพิ่มอีกนะครับ สักประมาณ ห้าต้นสิบต้นนะครับ ให้ พื้นที่ไม่ว่าง นะครับ พื้นที่จะได้ ใช้อย่างคุ้มค่า ครับเกิดประโยชน์อย่างเต็มที่อย่างสูงสุดนะครับ เราได้รับประโยชน์จากใบสักนะครับ ที่เราปลูกไว้ครับ ก็ช่วยในการบังแดดได้ดี เป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านใดที่ มีก็นำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะหมักเป็นปุ๋ยด้วยครับ นะครับ เดี๋ยวว่างๆนะครับ เราจะใช้เป็นปุ๋ยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ